เป็นบ้าซั้นบ่ ไผว่าเขาบ่ฮัก เขาฮักมึงอยู่ แต่เขาฮักอีกคนหลายกว่า
บ่ตามบ่ตื้อบ่ยื้อไผแล้วเศร้าเอาใจไปผูกไว้กับตีนเขาแล้วมือหนึ่งโตที่คิด
ผู้หญิงอ้วนน่ะน่ารักนะ ดูแก้มเขาดิ หน้าหยิกไหมล่ะ หน้าขยี้
หลงฮักเมียเขา คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน จำต้องกลืนกิน ก้อนความเหงา มัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้า
ถึงอ้ายบ่มีเจ้าอยู่ข้างกาย แต่เจ้าก็เป็นคนของใจของอ้ายเสมอเด้อ เจ้าคือคนที่ฮัก ฮักคนเดียวในใจ เจ้าคือคนสุดท้ายที่อ้ายสิให้
เจ้าบ่ต้องมีหรอกลักยิ้ม แค่เจ้ายิ้มข้อยก็มักแล้ว
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
ฮักก็คือฮัก บ่อยากให้ไผมายุ่ง โอเคบ่